ครับกับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเนาะนะครับผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปของน้องเย้าแล้วก็ขอให้ร่ำรวยสุขุสุคนเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี สุคนนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผมนะครับมื้อนี้น้องเย้ากะพาพี่น้องมายกย่อยกสะดุ้งคือเก่านะครับผมมื้อนี้บ่ได้ไปตกปลาเนาะนะครับพอดีเหตุงาน <coughs> เลิกค่ำๆนะครับก็มายกสะดุ้งไปหากับข้าวแลงนะครับผมเนาะว่าจะได้ตัวหน่อยตัวใหญ่บ่นะครับผมนะครับ เอฟ ซี มันกะคอมเมนต์มาหลายนะครับผมว่าตัวหน่อยคือบ่ปล่อยนะครับผมนะครับมันมันปล่อยบ่ได้ครับผมนะครับปลาบ้านผมเบิดใหญ่กับซ้ำสองนิ้วสามนิ้วนะครับตัวใหญ่กับสามสี่นิ้วซ้ำนั่นแหละครับผมเนาะผมก็อยากปล่อยอยู่นะครับแต่ว่าหากับเขาวนะครับผู้ถ่ายกินอยู่เพื่อนครับก็มีเนาะนะครับผมก็อย่าว่าน้องว่านุงเด้อนะครับผมเนาะนะครับกะน้ำท่วมนะครับน้ำเขื่อนแตกลงมานะครับผมท่วมเบิดนะครับไฮหน้านะครับผมจักสิได้กินเขาวคือบอดอกนะครับปีนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวน้องเย้ากับสิพาชมบรรยากาศก่อนนะครับก่อนสิพายกสะดุ้งเนาะนี่ครับน้ำน้ำแตกลงมานะครับมันมาจากแต่พูดพูดนะครับขาวเบิดนะครับมันจะโค้งมาจังสีนะครับโค้งมาจังสีนะครับหน้านี้กำลังวานใหม่ครับกำลังเกิดนะครับบ่ให้น้ำเขาเนาะเพิ่นบ่ให้น้ำเขานะครับแต่ว่าหน้ามองนี้ท่วมเบิดแล้วครับท่วมเบิดนะครับนี่ครับผมน้ำก็จะไหลลงตอนลงลีนะครับผมมองน้องเย้ายกสะดุ้งก็สิเป็นมองมองเก่านี่แหละครับมองเก่าของน้องเย้าก็จะอยู่หันเนาะนะครับน้องเย้าขามมาพี่นะครับขามมาฟังนี่เนาะนะครับผมนะครับกะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับผมที่เขามาเบิงนะครับผม <laughs> มาเบิ่งคลิปของน้องเย้านะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณหมองนี้น้ำเน่นะครับเว้าผิดจะใดนะครับผมก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับคอมเมนต์แน่นะครับผมอยากให้น้องเย้าเฮ็ดหยังนะครับน้องเย้าก็จะไปเฮ็ดเกี่ยวกับการหากินหาปูหาปลานะครับเนาะก็อยากเฮ็ดให้พี่ๆน้าๆได้เบิ่งว่าต้องเฮ็ดจะใดต้องปรับปรุงแบบใดนะครับก็คอมเมนต์บอกน้องเย้านำแน่เด้อนะครับผมนะครับไปะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามันสิค่ำครับเดี๋ยวสิพาไปยกสะดุ้งกันต่อนะครับผมนะครับยังบ่ทันมีหยังครับผม ยกเทื่อแรกก็ยังบ่ทันเห็นหยังอยู่นะครับเนาะนะครับ เงียบแท้เนาะมื้อนี้เนาะสิได้กินบ่เนาะ <laughs> นะครับผม มาครับมาครับ มาแล้วมาแล้ว สองโซ่ครับสองโซ่ เป็นปลาขาวน้อยนะครับสองโซ่นะครับผมโอ้ย นะครับ นี่แหละครับชีวิตหากินของผมเนาะนะครับอย่าว่ากันเด้อนะครับผม นะครับผม กะ ขันยกเท่านี้บ่ถึงนะครับผมกะสิยับยับไปทางผีไงจังหน่อยนึงนะครับเนาะให้น้ำมองน้ำมันไหลลงนะครับ แม่นบ่พี่น้อง เนาะต้องลองนะครับเนาะมันถึงสิหูขันบ่ลองกับบ่หูคือว่านะครับ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวไปยกกันครับผมว่าสิถึงบ่ขันบ่ถึงก็ย้ายไปหันเนาะนะครับ ยับลงไปอีกจังหน่อยว่าสันเถาะนะครับ <laughs> มามาครับผม ตัวเดียวครับพวกนี้ก็มีแต่ตัวน้อยๆ ยับก่อนครับยับก่อน เดียวครับ นะครับ ไม้ก็งามอยู่นะครับ ก็ถือว่างามอยู่เนาะ <laughs> น้ำขึ้นนะครับ น้ำปลาไหลหลาก น้ำเขื่อนแตกนะครับผม มันเป็นจะได้มันนี่คือเงียบแท้ บ่ทันมาบ่ <laughs> มานะครับ ไปเบิ่งอีกครับผม จวดบ่ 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 โอ้ ครับผม ทางนี้ถือแน่อยู่ครับ <laughs> สองแต้มน้อยๆครับ สองแต้มน้อยๆครับผม ไปครับ ไปลุ้นนำกันอีกครับผม เม็ดจีรี มิดแต่น้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> มามาครับผม เบิ่งกันอีกครับ เบิ่งกันอีก ไป มิดจีรีเหรอครับ เออ จับเบิ่งมองเก้ากันครับ มองน้ำมันแห้งนี่จะได้ครับ ครับผมกะ สิยกเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ขันบ่ถือผมก็สิย้ายขึ้นไป ขึ้นไปทางหน้านะครับ เพื่อป้ามันสิมาเล่นข้างหน้านะครับผมในความคิดผมดอกนะครับผม ขันมันบ่ถือผมก็ต้องย้ายไปหันแล้วครับผมไปลองๆเบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องเยาไปอีกเด้อครับเด้อนะครับผม <laughs> ไปครับโดนแล้วครับบานนี้ โดนแล้วโดนแล้ว บ่ติดแล้วครับ ครับขออนุญาตง่ายก่อนเด้อครับข้าวหนึ่งเด้อนะครับผม <laughs> มันบ่เข้าแล้วครับ นะครับ โอ้ยบ่แล้วแรงดอกคันแนวนี้ <laughs> ครับน้องเย้ากะ ขามมานะครับนาตอนนามองเพิ่นดักน้ำไว้นะครับเนาะ ผมก็ลงมองมองนี้นะครับ สิเป็นจะได้นะครับเนาะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าขันมันบ่ขึ้นมันก็ลงเพิ่นว่านะครับ <laughs> ผมก็ลองเชื่อผู้เฒ่าเบิ่งเนาะครับเนาะเชื่อผู้เฒ่าอาจสิบ่ผิดหวังก็ได้นะครับ ตามกันเบิ่งครับผม ไปครับไปลุ้นนำกันครับผม นี่จะตัวน้อยครับ น้อยเกินนะครับ ปล่อยนะครับ ไปครับบานนี้ จวดจวดเบิ้ง ลุ่นน้ำกันครับลุ่นน้ำกันครับ เอ้ย ปลาเข็งไงครับปลาเข็งไง <laughs> อุ้ยครับได้ปลดแล้วครับได้ปลดแล้ว นะครับผม ปลาเข็งนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยนะครับ มาแล้วครับมีตัวแล้วมีตัวแล้วนะครับผม ตามกันไปเรื่อยๆครับผม ไปลุ้นกันอีกครับผม ไป โอ้ นี่ครับนี่ครับดอกนี้ <laughs> มาลุ้นนำกันอีกไปเรื่อยๆครับ ปลาขาวตัวเดียวครับรอ ครับ กะเงียบนะครับป้าสงสัยมันสิถาฝนอีกนะครับผมเนาะเขาว่าพายุมันสิเข้านะครับวันที่แปดนะครับผม แปดหอดสิบสี่นะครับผม เงียบนะครับมื้อนี้อากาศก็ร้อนนำนะครับ ผมคิดว่าน่าสิมาอีกนะครับฝนเนาะป้าเลยนิ่งอยู่นะครับ จะได้กะ ยกอีกเบิ่งจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะครับขันบ่ได้กะน้องเย้าก็สิกลับนะครับเนาะ <laughs> ไปลุ้นนำกันครับผม ไปครับลองเบิ่งอีกครับ บ่เข้าแล้วครับ มิดแล้วมิดแล้ว ก็น้องเย้าก็สิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ยบ่หมานอีหลีครับมื้อนี้เนาะกะ นี่ครับ ได้ พอได้เอาไป ทอดนะครับผมกินกับตำบักทั่วแรงนี่เนาะครับเนาะ ก็ให้ปล่อยก็คือสิบ่ปล่อยดอกครับเพราะบ่มีกับข้าวอีหลี <laughs> หากินยากครับผมบ้านผมเนาะ นะครับกะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่กันแล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับน้องเย้าก็สิขอลาไปก่อนนะครับผมนะครับพ้อกันคลิปหน้าเนาะนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ